สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อย่าลืมนะครับคอลัมน์นี้สามารถหาอ่านเพิ่มเติมได้จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ถ้า ยังมีวางจำหน่ายอยู่บางพื้นที่นะครับแต่บางพื้นที่ก็ไม่มี อาจจะต้องติดตามจากโลกออนไลน์หรือว่าทางโซเชียลมีเดียเอานะครับ วันนี้คุณเปลวให้หัวข้อว่า ไม่มีอะไรนอกจากตีรวน ถ้าพูดแค่นี้เนี่ยคงไม่ต้องอธิบายความกันนะครับว่าหมายถึงอะไร แต่เอาละครับเนื้อหาใจความวันนี้คุณเปลวเริ่มต้นด้วยการหยิบประโยคประโยคนี้ขึ้นมาประโยคที่ว่าบุคคลจะเป็นเช่นใด ดูได้จากพฤติกรรมของเขา ทวนอีกครั้งนะครับบุคคลจะเป็นเช่นใดดูได้จากพฤติกรรมของเขา แล้วก็เข้าสู่เนื้อหาใจความครับคุณเปลวบอกว่าเห็นได้ชัดนะครับเห็นได้ชัดเจนเลย พรรคก้าวไกลและแก๊ง ถ้าจำกันได้เนี่ยนะครับตอนที่กกต.หรือว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย ตอนที่เขายังไม่ได้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งจำได้ใช่ไหมครับ พรรคก้าวไกลกับเดอะแก๊งเนี่ยก็บอกว่านี่มันร่วมสองเดือนแล้วนะมันนานไปหรือเปล่าความล่าช้าเนี่ยมันทำให้ประเทศชาติเสียโอกาสในการที่จะมีรัฐบาลเข้าไปบริหารงานเร็วๆนี้ นี่แหละครับเข้าตำราที่เรียกว่ารักชาติจนน้ำลายไหลเลยนะครับ ตอนนั้นเรียกร้องบอกว่ามันช้าเหลือเกินอย่างงู้นอย่างนี้แต่พอพิธาไม่ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาให้เป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้นแหละครับ พรรคก้าวไกลพรรคเป็นธรรมบางคนในพรรคเพื่อไทยกระทั่งนิด้าโพลกลับบอกว่าให้เสนอชื่อพิธาให้รัฐสภาพิจารณาไป เรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับจนครบสิบเดือนไปเลยสวจะหมดอำนาจโหวตนายกรัฐมนตรีไปเองตามบทเฉพาะกาลในรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง คราวนี้เนี่ยไม่รีบครับเรื่อยๆนี่แหละครับมันเข้าตำราที่เขาเรียกว่าคอหยักหยักสักแต่ว่าเป็นคน ก็เพื่อประโยชน์ตัวเองเท่านั้นแหละครับเป็นที่ตั้งตอนจะเอาก็อ้างว่าเพื่อประเทศชาติเร่งจะเอาเร็วๆตอนจะเสียก็บอกว่าไม่อยากเสียแล้วก็อ้างบอกว่าผมเป็นพรรคอันดับหนึ่งประชาชนสิบสี่ล้านเสียงเลือกมาจะยื้อต่อไปอีกสิบเดือน คือกูจะเอาให้ได้อะ แล้วทีอย่างนี้เนี่ยทำไมล่ะครับทำไมก้าวไกลเนี่ยไม่คิดในด้านของประเทศชาติเสียโอกาสบ้างล่ะ ทำไม หึทำไม เห็นอ้างสัจจะอ้าง เอ็ม โอ ยู แปดพรรคเป็นปลิงเกาะขาเพื่อไทยเขาอยู่เนี่ย ประเทศชิบหายช่างมันขอให้กูต้องได้เป็นรัฐบาลด้วยเท่านั้นเป็นพอ ทีอย่างนี้ก้าวไกลทำเป็นลืมสัจจะในหมู่โจรเฉยเลยนะครับ เออ ความจริงนี่ ต้องเรียกว่าเป็นบุญของประเทศซะด้วยซ้ำไป อันนี้มองอีกมุมหนึ่งนะครับ ถ้ายังตั้งรัฐบาลกันไม่ได้เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็รักษาการรักษาบ้านรักษาเมืองเอาไว้ซึ่งไว้ใจได้นะครับ สวจะหมดวาระในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในความหมายยื้อกันไปเรื่อยๆเนี่ยสิบเดือนก็พอดีลุงตู่เป็นนายกครบหนึ่งทศวรรษนั่นแหละครับ อืมมันก็เป็นที่มหัศจรรย์ยิ่งเหมือนกันนะครับที่คนถูกประณามว่าโง่เหลือเกินทำประเทศล้าหลังอย่างง้นอย่างนี้เป็นเผด็จการเป็นผู้นำที่ล้มเหลวเออแต่กลับอยู่ได้นานตั้งสิบปี และในสิบปีเนี่ย สร้างสรรค์พัฒนาจนประเทศชาติมั่นคงทั้งด้านการเงินการคลังการลงทุนโดยเฉพาะด้านอุตสาหกรรมนวัตกรรมจนประเทศไทยเราเนี่ยติดอันดับโลกมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ความดีความรักความชอบเนี่ยจะให้มันอยู่เหนือครรลองของบ้านเมืองมันก็ไม่ถูก คือเมื่อถึงวาระคนเก่าก็ต้องไปคนใหม่ก็จะมามันก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับผมซึ่งหมายถึงคุณเปลวเนี่ยนะครับผมจึงไม่เห็นด้วยล่ะครับ และผมก็มองว่าการที่ใครใช้ความหน้าด้านกว่าเป็นตะกรวดขวางการให้มีรัฐบาลใหม่ตามกาลอันควรเนี่ยไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะครับ เอ็ม โอ ยู นี่กรุณาเข้าใจกันซะให้ชัดนะครับมันไม่ใช่กำไล อี เอ็ม ที่ติดข้อเท้าผู้ต้องหาที่ผู้ต้องหาต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ไม่ใช่นะครับ เอ็ม โอ ยู เนี่ยเขาเข้าใจกันทั้งโลกนั่นแหละครับว่ามันคือข้อตกลงว่าด้วย สัญญาต่างคนต่างหลอกหรือพูดกันอีกทีหนึ่งก็คือสัญญาแก้เขินในการได้พบปะพูดคุยกัน ได้ยินการเมืองระหว่างประเทศประจำเลยใช่ไหมครับประเทศนั้นกับประเทศนี้ทำ เอ็ม โอ ยู ตกลงว่าจะซื้อสินค้าประเภทนั้นประเภทนี้ต่อการปีละเท่านั้นเท่านี้ล้านล้านบาทไอ้คนไม่รู้เนี่ยพอได้ยินก็ตาโตโอ้โห ประเทศโน้นล้านล้านประเทศนี้ล้านล้านอย่างนี้ประเทศไทยเราขายของได้รวยตายห่า แต่ไม่มีแล้วครับ ไอ้ตกลงจะซื้อแต่วันเดือนปีปีไหนล่ะครับวันไหนล่ะครับเดือนไหนล่ะครับและชาติไหนล่ะครับมันไม่มีข้อตกลงผูกมัดนะครับ นี่แหละครับคือ เอ็ม โอ ยู ทางการเมืองของแท้เลยจะทึกทักเป็นสัจจงสัจจะบ้าบออะไรที่ไหนมี การเมืองเพื่อประเทศชาติเนี่ย จะให้ผลประโยชน์เฉพาะตัวเหนือกว่าผลประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ยมันไม่ได้ฉะนั้นไม่มีใครเขาเอา เอ็ม โอ ยู มาเป็นก้อนหินผูกขาติดกันตกน้ำและต้องจมตายไปด้วยกันแล้วนะครับไม่มีหรอกครับ ด้อมส้มเอ่ยนักวิชาการเอ่ยสื่อบางสำนักเนี่ยเห็นเพื่อไทยเขาเชิญห้าพรรครัฐบาลปัจจุบันไปคุยโอ้โห ทำตัวเป็นพยาธิในรูทวารก้าวไกลซะอย่างนั้นแหละยก เอ็ม โอ ยู เป็นสัจจะบ้าง ไปค้นเอาคลิปตอนหาเสียงมีเราไม่มีลุงมีเราไม่มีเผด็จการบ้างเอามาค้ำคอเพื่อไทยเอาไว้เพื่อไม่ให้เข้าไปจัดตั้งหรือว่าไปจับขั้วตั้งรัฐบาลทั้งๆที่แปดพรรคเนี่ยมันตายโคมตายด้านไปแล้วนะครับ วันนี้ต้องชมหมอชลน่าน ต้องชมเขา เที่ยวนี้เนี่ยการดำเนินงานการพูดจาเห็นแล้วสมภาวะสมภูมิคู่ควรกับการเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ มีเหตุมีผลอดทนอดกลั้นแยกแยะได้ระหว่างประโยชน์ของพรรคกับประโยชน์ของชาติโดยให้อยู่ในกรอบเงื่อนไขแปดพรรคพูดง่ายๆคือไปทีละขั้นทีละตอนทีละขั้นตอนไปเรื่อยๆแต่การเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรเอาแต่ได้หรอกครับ เลยทำให้เพื่อไทยเนี่ยตกอยู่ในภาวะเรียกว่ากรรมตามสนองพอสมควร เคยทำม็อบมานี่ครับเคยทำม็อบผู้อื่นมามากแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เลยโดนซะบ้างนะครับถูกด้อมส้มเนี่ยบุกละเลงเละถึงพรรคเลย แถมมีนักวิชาการและสื่อบางสำนักนี่ ขัดใจหันไปลากไส้พฤติกรรมเพื่อไทยในอดีตออกมาประจานทีละกฎสองกฎ เพื่อไทยก็ต้องทำใจนะครับ และก็ควรจะต้องทำความเข้าใจกับคำว่ากรรมเก่าชดใช้กรรมใหม่อย่าก่อเข้าใจคำนี้ให้ถ่องแท้นะครับ วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเห็นบอกว่าแปดพรรคสามร้อยสิบสองเสียงเนี่ยจะประชุมกันก่อนถึงวันโหวตนายกรอบสามพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ดูท่าแล้วคงต้องเลื่อนไปก่อนแล้วครับเพราะว่ามีนักวิชาการเข้าไปร้องกับสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินว่าการที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมไปลงมติว่าการเสนอชื่อบุคคลให้รัฐสภาเห็นชอบเพื่อแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีถือเป็นญัตติ ซึ่งต้องปฏิบัติตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อที่ สี่สิบเอ็ด ซึ่งกำหนดเอาไว้ว่าอย่างนี้นะครับ ญัตติใดที่ตกไปแล้วห้ามนำญัตติซึ่งมีหลักการเช่นเดียวกันขึ้นเสนออีกในสมัยประชุมเดียวกันนั้น เขาไปร้องผู้ตรวจการ บอกว่านี่แหละครับไอ้มตินี้เนี่ยมันเป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของผู้ร้องเรียนจึงขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อวานนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณาแล้วก็เห็นด้วยกับคำร้องซะด้วยนะครับ ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญชะลอการพิจารณานายกรัฐมนตรีออกไปก่อนจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย ก็น่าจะวันนี้แหละครับที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยจะยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญฉะนั้น ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมอาจจะมีหรือไม่มีการโหวตนายกรัฐมนตรีก็ได้นะครับ แต่แม้จะมีการโหวตเนี่ยต่อให้เพื่อไทยเสนอเทวดาอัญเชิญมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ตราบใดก็ตามที่ยังมีก้าวไกลร่วมเป็นรัฐบาลอยู่ด้วยไม่มีทางผ่านความเห็นชอบของรัฐสภา ส่วนเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเนี่ย เอาเป็นความเห็นของผมนะครับผมนี่หมายถึงคุณเปลวเนี่ยนะครับบอกได้คำเดียวครับ no problem โอกาสที่ศาลจะไม่รับเรื่องเนี่ยมีสูงถึงร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ร้องประวิงเวลาไปอย่างนั้นแหละครับผมว่านะ มันเป็นการเอาข้อบังคับมาเหนือกว่ารัฐธรรมนูญอย่างที่อ้างกันตรงไหนเลยครับ แล้วมันไปละเมิดสิทธิเสรีภาพบุคคลตรงไหนเลยครับ อย่าลืมว่ารัฐสภาเนี่ยเป็นองค์กรนิติบัญญัตินะครับมติที่ประชุมในวันนั้นเป็นมติเห็นชอบร่วมกันของรัฐสภา ต่อกระบวนการเสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็ต้องพิจารณาให้ความเห็นชอบตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่งไม่ใช่เฉพาะกับตัวของนายพิธาโดยตรงเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น จะมาโมเมบอกว่านายพิธาถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพเนี่ยมันไม่ถูกต้องหรอกครับ จริงๆแล้วตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ย ก็ไม่ได้มีตรงไหนเลยต้องสงสัยเลยเพราะเห็นชัดๆว่ามีอยู่แค่สองวรรคเท่านั้นแหละครับวรรคแรกคือบอกว่าให้เสนอชื่อให้สมาชิกรัฐสภาโหวตเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าได้คะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งคือสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไปก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ก็แค่นั้นเอง เสนอพิธาไปแล้วนี่ครับได้รับความเห็นชอบไม่ถึงกึ่งหนึ่งการโหวตนายกตามวรรคแรกจบ แต่ที่ดันทุลังกันจะเอาชื่อพิธามาเสนอใหม่อีก ทั้งๆที่ที่ประชุมองค์กรนิติบัญญัติมีมติไปแล้วว่าไม่เห็นชอบที่ไม่เห็นชอบไม่ได้แปลว่าจะเสนอชื่อนายพิธาอีกไม่ได้นะครับต้องเข้าใจนะครับเสนอได้ครับแต่ว่าต้องทำตามขั้นตอนคือเมื่อตามวรรคหนึ่งเนี่ยไม่ผ่าน ก็ต้องไปดำเนินการตามวรรคสองของมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองที่ว่าต้องประชุมร่วมสองสภาโดยพลันคือขั้นแรกสมาชิกรัฐสภาเสนอให้รัฐสภาเนี่ยมีมติยกเว้นไม่ต้องเสนอชื่อนายกตามบัญชีหมายถึงให้เสนอคนนอกเป็นนายกรัฐมนตรีได้อันนี้ขั้นที่หนึ่งก่อนช้าๆนะครับ ให้สมาชิกรัฐสภาเสนอให้ยกเว้นก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยขั้นตอนที่สอง เมื่อรัฐสภาด้วยเสียงห้าร้อยให้ยกเว้นได้ตอนนี้แหละครับกลับไปทำตามวรรคแรกได้คือจะเสนอชื่อคนนอกให้โหวตก็ได้ จะเสนอชื่อนายกตามบัญชีพรรคก็ได้ รวมถึงพิธาที่สอบตกรอบแรกไปแล้วด้วยก็ได้ แล้วแบบนี้เนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้าคณาจารย์ต้องเข้าชื่อเป็นหางอึ่งไปออกแถลงการค้านให้ชาวบ้านเขาหยันไปเพื่ออะไรล่ะครับ มาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองมีสองวรรควรรคแรกมันตันไปแล้วก็หลับหูหลับตาจะดันเข้าไปอยู่นั่นแหละทั้งที่เขาบอกอยู่แล้วว่าเมื่อวรรคแรกตันก็ให้เปิดวรรคที่สองเป็นทางให้เดินหยุดทนโทษไปต้องโง่เบอร์ไหนครับเนี่ย ถึงได้ฉลาดงมโคงกันอยู่แค่นั้นเนี่ยนะครับ เอาละครับ แค่นี้ก็คงจะเข้าใจกันนะครับไม่ต้องไปสับสนกับการตีรวนของพวกก๊วนส้มเขาในเมื่อพรรคอันดับสองตั้งไม่ได้ ก็ให้ภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคอันดับสามเขาตั้งไปสิหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบวกหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจากเพื่อไทยมันก็ตั้งสามร้อยยี่สิบเก้าเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับในเมื่อไม่มีก้าวไกลร่วมแล้วเนี่ยนะครับจะเอาเสียงจากสวอีกสักเท่าไหร่ล่ะครับขี้เกียจพูดเขาจะรีบทูลหัวทูลเกล้าให้ด้วยซ้ำไปนะครับ